เหมือนผมจะประสบอุบัติเหตุจราจร และลืมไปเลยว่าเคยมีแฟนสาวมาก่อน เธอชื่อฮินาตะฮินาโนะ เป็นเพื่อนร่วมชั้น เธอชื่อฮินาตะฮินาโนะ เป็นเพื่อนร่วมชั้น ในความทรงจำของผม เธอเป็นสาวเกล เทียบกับตัวเองที่อยู่ในเงามืด เหมือนอยู่กันคนละโลกเลย สงสัยว่าทำไมผมกับคนแบบนั้น ถึงได้คบกันได้นะ ต่อให้ผมจะจำอะไรไม่ได้ เธอก็ทำข้าวกล่องมาให้เรา ไม่เป็นไรหรอกครับ ไม่ได้บาดเจ็บอะไรที่มือด้วย ทานด้วยตัวเองได้ครับ เอ๋ เป็นคู่รักที่ love love กันมากเลยนี่นา เป็นคู่รักที่ love love กันมากเลยนี่นา เอาไหมเป็นคู่รักที่ love love กันมากเลยนี่นา